หลายคนอยากขายออนไลน์ค่ะ แต่จับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่รู้ต้องเริ่มยังไง วันนี้นะคะ สวยผ่านประสบการณ์การล้มเหลวจากการยิง ad ค่ะ มานักต่อนักกว่าจะมีวันนี้เสียเงินไปหลายเลยทีเดียว จะเอาเคล็ดลับมาบอกว่ามันต้องเริ่มจากการสร้างเพจแบบมืออาชีพก่อน มีวิธีการอะไรบ้างรวมไปถึงนะคะ หลักในการยิง ad โฆษณาจับกลุ่มเป้าหมายยังไงให้เราใช้ต้นทุนต่ำๆแต่เกิดผลลัพธ์ และที่สำคัญเนี่ยไปค้นพบค่ะว่าเราสามารถได้การตลาด0 บาท หรือไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาเลยค่ะ กับแพลตฟอร์มอย่าง IG หรือ TikTok รวมถึงวิชาการแต่งภาพ ทั้งหมดที่เล่ามาราคาคอร์สเรียน 98 บาท โอ้โห ถูกมากแต่รับจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าอยากเรียนแบบ Exclusive แต่อยู่ที่บ้านก็เรียนได้เรียนผ่านโซเชียลมีเดียแบบนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ แล้วพบกันในคลาสเรียนค่ะ บ๊ายบาย